ขอเรียนเชิญนายแพทย์อีท ลอประยูร นะฮะแล้วก็ นายแพทย์พิเชษฐ์เยี่ยมศิรินะครับอาจารย์อีทก็จะเป็นอาจารย์เป็นคุณหมอและเป็นอาจารย์ด้วยประจำโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์แล้วก็ท่านนายแพทย์พิเชษฐ์เอี่ยมศิริก็เป็น คุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะมาให้ความรู้กับการบำบัดรักษาทางเวชศาสตร์การกีฬาหรือว่า Sports Medicine สำหรับนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศครับเรียนเชิญครับ ขอประทานโทษนะ late ไปครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะหาของแจกมาให้ <laughs> คือด้วยความ อาจารย์เวลาเต็มเวลานะเต็มเวลาเต็มเวลาปกติ ใช่ใช่
ฮัลโหล
ใช่แล้ว
ครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะ ดูเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการ ช่วยรักษาการบาดเจ็บ หรือว่าการเมื่อยล้าจากการเล่นกีฬานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนื่องจากเวลามีน้อยผมจะไม่พูดอะไรมากก็ จะขอมอบให้อาจารย์พิเชษฐ์ได้บรรยายนิดหน่อยก่อนที่เราจะไปดูเครื่องมือนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าการบาดเจ็บเนี่ยหรือเวลาเราเล่นกีฬาแม้แต่ออกกำลังกายเนี่ย ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้น ในพาร์ทกล้ามเนื้อแม้แต่ ไฟเบอร์เล็กๆก็อาจจะมีบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วมันก็ต้องใช้การฟื้นตัวเพื่อจะร่างกายจะซ่อมแซมขึ้นมาให้เป็นปกติ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซม แต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่จะมาช่วยทำให้การฟื้นตัวนี้เร็วขึ้น หรือทำให้การบาดเจ็บนั้นหายเร็วขึ้นหรือลดอาการปวดเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นทาง ฝ่ายวิทยาศาสตร์กีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้เตรียมเครื่องมือเหล่านี้ไว้สำหรับใช้ในเรื่องของการเวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วย นั้นอาจารย์พิเชษฐ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูก็ จะได้แนะนำเครื่องมือบางตัวที่ คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนั่นกันตอนนี้เอาทฤษฎีนิดหน่อยก่อนครับ ขอเชิญอาจารย์พิเชษฐ์เลยครับ
ก็ ขอบคุณอาจารย์อีทนะครับ ก็มันมีเครื่องมือเยอะนะ แต่เราใช้เวลาตัวนี้ประมาณสัก10กว่านาทีนะครับ ก็คือหลักการของการฟื้นฟูนักกีฬา เวลาเราบาดเจ็บเราก็ต้องการ control พวก pain swelling แล้วก็ ต้องการให้ทิชชูมันหายเนาะเราจะใช้ modality พวก cold laser อะไรพวกนี้นะครับ ในการลดปวด และการกระตุ้น แล้วจากนั้นเราก็จะ ตั้งเป้าหมายเป็นระยะต่างๆ โดยการใช้ การออกกำลังกาย เพื่อการรักษานะครับ มันจะต้องมาคู่กันเสมอนะครับ ทั้งสองอย่าง ทีนี้พอเกิดนักกีฬาบาดเจ็บขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมีวิธีการรักษาทางการแพทย์ เช่นให้ยาให้ พักหรือว่าฝังเข็มคลายจุด trigger point อะไรนะครับ แล้วก็ทำกายภาพพวกเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น cryotherapy heat หรือว่าเลเซอร์ electrotherapy กระตุ้นไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พวกการออกกำลังกายเพื่อการรักษาต่างๆ จนนักกีฬากลับไปสู่ภาวะที่สามารถไป train ได้นะครับ แต่ที่จะพูดวันนี้ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการบรรเทา อาการบาดเจ็บที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ อาจจะปวดตึงๆกล้ามเนื้อเฉยๆ อันดับแรกก็คือพวก cryotherapy cryo นี่แปลว่าความเย็นนะครับ มันลด ได้ยังไงก็คือว่า physiologic effect ของมันก็คือลด การกระตุ้น free nerve ending free nerve ending คือเป็นตัวกระตุ้นรับความเจ็บปวด พอโดนความเย็นปุ๊บมัน ไม่กระตุ้นก็รู้สึก ความเจ็บปวดลดลงนะครับ อันที่สองคือลด nerve conduction velocity ก็คือว่า ลดการนำความเร็วของสัญญาณประสาท ก็จะเกิด local analgesic effect ก็คือเกิดอาการปวดที่ลดลงนะครับ แล้วความเย็นยังสามารถลด ทำให้เส้นเลือดหดตัวนะครับ เรียกว่า vasoconstriction ซึ่งต้องประคบประมาณสัก 15 นาทีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้านานเกินประมาณสัก 20 นาทีเนี่ยอาจจะเกิด vasodilatation ได้นะครับ ดังนั้นการประคบเย็นก็จะลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ลดปวด ลดบวมนะครับ เราใช้ใน acute คือบาดเจ็บใหม่ๆ เพราะลดการอักเสบได้นะครับ ทีนี้ก็มีในตัวอย่างหลากหลายมากนะครับ ว่าจะเป็นน้ำแข็ง นะครับ สเปรย์อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าลงไปแช่นะ เอฟเฟกของมันก็คือว่าถ้าเราใช้ประมาณสัก 15 นาทีนะ ถึงจะมี analgesic effect คือลดปวด recommendation ก็คือประคบเย็นเนี่ยทุก 20 นาทีทุก 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง แล้วก็อุณหภูมิของทิชชูที่เราต้องการให้เย็นเนี่ยต้องอยู่ประมาณ0ถึง10 องศา แต่ถ้าเป็น large area เช่นแช่ทั้งตัวเนี่ยอุณหภูมิในตัวเราเนี่ยควรจะไม่เกิน 10 ถึง 15 องศานะครับ แล้วก็ระวังเรื่อง ice burn นะครับ มันจะ burn ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ สีแดงอย่างนี้เลยนะ ทีนี้ข้อบ่งชี้ก็คือระยะ acute ใช่ไหมครับ แต่ข้อห้ามก็มีนะครับ เช่น คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับ ทาง rheumatology ต่างๆ พวก รูมาตอยด์หรือพวกนี้เขาจะมีพวก มินอนที่คือว่าโดนความเย็นและหลอดเลือดหดตัว อาจจะเกิด นิ้วดำอะไรขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าคนที่เป็นโรคหลอดเลือดอุดตันโรคหลอดเลือดส่วนปลาย หรือว่า ผิวหนังมีความ ชาไม่รู้สึกนะครับ หรือว่าเป็นแผลเปิด หรือว่ามีผิวหนังที่มีcondition บางอย่าง พวก psoriasis อะไรพวกนี้ที่ห้ามลงนะครับ แล้วก็มี infection คือมีการติดเชื้อในผิวหนังอยู่นะครับ อันดับแรกที่จะให้ดูก็คือตัว Game Ready ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวที่แบบพกพาไปได้นะครับ หลักการของเขาก็คือว่า เป็นถังน้ำแข็งชนิดหนึ่งนะ ใส่น้ำแข็ง
ตั้งเวลาได้
ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็ ในเครื่องมีแบตเตอรี่ก็ ปั๊มความเย็นเนี่ย เข้าไปในท่อแล้วก็ไปสู่ที่ cuff
อันนี้
ที่รัด
ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ
กับตัวนักกีฬานะครับกับส่วนต่างๆ เช่นข้อเท้า แขนหรือว่าเข่านะครับ แล้วก็จะมี pressure pump ด้วยเป็นระยะระยะก็คือเป็นทั้ง cold และก็ compression ไปด้วยในตัวนะครับ ตัวนี้แบบพกพาได้มีแบตเตอรี่เสียบปลั๊กก็ได้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น cuff จะเป็นรูปแบบเดียวกันกับเครื่องนี้ก็คือความจริงก็ใช้ด้วยกันสองเครื่องได้
ตามท่อนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องที่2นะครับ ตัวนี้จะ advance ขึ้นมาหน่อยก็คือเป็น hot and cold นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น น้ำยาที่สามารถให้ได้ทั้งความเย็นและความร้อน แล้วก็มีการบีบรัดบีบนวด
ได้
สามารถตั้งได้อุณหภูมิสูงสุดที่ 40 นะครับ 45 องศา ต่ำสุดที่ 3 องศา ซึ่งเราสามารถใช้เป็นโปรแกรม Contrast Bath ได้ เช่นว่า เอาให้เกิดความเย็นก่อนสัก 1 นาที 3 องศา 1 นาที แล้วก็สลับมาเป็นความร้อนสัก
อันนี้น่าจะให้เย็นอย่างเดียว
35 องศา
แต่ว่าถ้า
อีก 4 นาที แล้วก็สลับเป็นเย็นนี้ครับ ก็จะเกิดการนวด
ให้เย็นกี่นาที
ตอนเย็นเนี่ย
ทีอะไรอย่างเงี้ย
หลอดเลือดหดตัวกล้ามเนื้อหดตัว แต่พอเจอความอุ่นปุ๊บหลอดเลือดขยายตัว ก็จะเหมือนกับการนวดไปในตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ นี่ที่จะพูดถึงก็คือ whole body cryotherapy นะครับ หรือว่าเรียกว่า cryo sauna อารมณ์เหมือนเราไป อบซาวน่าแต่เปลี่ยนจากความร้อนเป็นความเย็นเท่านั้นเอง ความเย็นเนี่ย ที่เครื่องนี้ทำได้ก็คือลบ110 องศาถึงลบ180 องศา ใช้เวลารักษาแค่ 3 นาที เพราะว่ามันเย็นมากนะครับ หลักการรักษาเหมือนกันคือการรักษาด้วยความเย็น แต่นี่คือเป็นทั้งตัว แทนที่เราจะไปแช่น้ำทั้งตัว แล้วก็ใช้เครื่องนี้แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ดูแบบอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน ก็เครื่องนี้ทำความเย็นด้วยระบบไนโตรเจนนะครับ อย่างที่เห็นก็คือเครื่องในถังไนโตรเจนปล่อยเข้าไป
ในตัวเครื่องก็จะมี
ความเย็นที่ได้ก็คือลบ110ถึงลบ180แต่จริงๆเราใช้แค่
อาจจะน้อยชิ้นหน่อยเงี้ย
110ถึง130ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงลบ180
การความเย็นเนี่ยครับแล้วก็
ที่สำคัญคือต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ เช่นถุงเท้าถุงมือแล้วก็ที่ประคบ หูนะครับ เพราะว่าพวกนี้sensitive ต่อความเย็น แล้วก็จะมีตัวคลุมคอไว้ไม่ให้
ก็จะมีแค่
ไอเย็นมันขึ้นไปถึงหน้า
ครับโผล่ขึ้นมา
แต่จริงๆแล้วคนไข้จะไม่สัมผัสกับไนโตรเจนนะครับ
ด้านเล็กๆด้าน
ไนโตรเจนจะอยู่ในระบบ closed system แต่สิ่งที่เห็นเป็นไอน้ำขึ้นมานี่คืออากาศรอบๆ
อุณหภูมิ130 -130 องศานะครับ แล้วก็
อันนี้ถ่ายไว้ตอนตรวจรับ
เวลา 120 วินาทีนะครับเราปล่อยออกซิเจน3วินะครับ
เดี๋ยวเขาไปดูของจริงอีกที ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้น้ำที่เห็นไม่ใช่ไนโตรเจนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็คือเกิดจากไอ้น้ำในอากาศธรรมดานี่แหละ ข้อควรระวังก็คือ frostbite นะครับ cold induced allergy คือบางคน โดนความเย็นแล้วผื่นขึ้น หรือว่ามี asthma แน่นหน้าอกอะไรเงี้ยต้อง นะครับ ข้อห้ามก็คือพวกความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคปอดอย่างที่ว่านะครับ หรือว่า blood circulation ไม่ดีนะครับ allergy คือมีภูมิแพ้ต่อความเย็น แล้วก็ ขาแขนขาส่วนปลายไม่มีความรู้สึกนะครับ ทีนี้มีอีกเครื่องหนึ่งอันนี้เรียกว่าเครื่อง pneumatic compression ก็เป็นการนวดโดยลมนะครับ โดยการเป่าลมเข้าไปในท่อ นะครับ ท่อนี้ก็จะมี ไล่กันมาตั้งแต่ส่วนปลายไปถึงส่วนต้นนะครับ
Pneumatic compression
เวลาเป่าลมไปมันก็จะบีบไล่จากปลายเข้ามาหาต้น จากปลายแล้วก็สลับไปสลับมา มีหลายโปรแกรมนะครับ เป็นลักษณะการนวดแบบหนึ่งจะใช้ลมในการนวดแค่นั้นเองนะครับ
หลักการก็คือปั๊มลมแล้วก็ บีบไล่เนาะจากปลายไปสู่ต้น เพื่อให้เกิดการไล่ อาการบวมของเสียที่คั่งอยู่ในร่างกายนะ ในกล้ามเนื้อให้มัน เหมือนมีคนมานวดอะ หลักการก็เป็นเช่นนั้น
ก็จะมีแยกแขนแยกขาแล้วก็มีทั้งตัวมีเซตทั้งตัวด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นตัวแขน
อันนี้แขน
ส่วนตัวนี้ก็มากลุ่มในการนวดเหมือนกันนะครับ นี่คือเตียงนวดที่เป็น นวดด้วยน้ำนะครับ
เวลาน้ำที่ดันขึ้นมาครับ มันจะให้ความรู้สึก
คือจะใช้หลักการแรงดันน้ำในการนวด
ได้มากกว่า
นักกีฬาก็ไปนอนเลยนะครับ นอน
ก็จะไล่ไปเรื่อยจนทั่วร่างกายใช่ไหมครับ
มันจะเหมือนเก้าอี้นวดนี่แหละแต่เป็นการพ่นน้ำ
น้ำกับ
ไปตามจุดต่างๆนะครับ ที่เห็นเป็นฝาๆนี่ก็คือปิดลงมาเพื่อให้มันโดนแสงให้ได้ผ่อน
สามารถปรับ เวลาปรับอุณหภูมิได้เนาะ
ใช่ครับเซ็ตเวลาเซ็ตอุณหภูมิได้ครับเซ็ต
คลายนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ ปรับความรุนแรงได้นะครับ
ความหนักในการนวดอันนี้ก็จะเป็นแบบเบาๆ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
สบายมากเลยค่ะ
ถ้าอาจารย์ท่านไหนอยากลองก็ได้นะครับอะไรนะ
เปิดกรองแสงให้ผ่อนคลายเนาะ
คล้ายๆเลยครับอาจารย์แต่เปลี่ยนจากเป็น mechanic บีบๆเป็น
นะครับ
จะมีตัวเจ็ตพ่นน้ำให้ครับ
โอเค
นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ลองสุดท้าย Hyperbaric Oxygen Capsule นะครับ การรักษาด้วย Hyperbaric Oxygen Therapy เนี่ยเราทำมานานมากแล้วนะครับ แต่จะเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็บีบชั้นบรรยากาศได้ประมาณสัก 3 ชั้นบรรยากาศ
กีฬาอย่างเงี้ยครับคือก่อนที่นักกีฬาจะเข้าไปเราก็จะ ใส่สาย
หมายความว่า
ออกซิเจนตัวเนี้ย
เหมือนเราไปดำน้ำลึกๆ แต่เครื่องนี้
เข้าไปกับปั๊มแรงดันเนี่ยครับเพื่อจะปล่อย
จะทำได้ประมาณ 4 psi
แรงดันลมเข้าไป
นะครับ
ทำให้แคปซูลนะครับพองตัวขึ้นแล้วก็มีออกซิเจนเข้าไปข้างในด้วยเนี่ยครับ
pound per square inch เนี่ยครับ ปอนด์ต่อตารางนิ้วเนี่ย 4 psi เนี่ยจะประมาณ
ออกซิเจนนะครับ ก็จะมีความเข้ม
1.2 บรรยากาศ 1 บรรยากาศก็คืออากาศที่เราอยู่ปัจจุบันนี้แหละ
100% นะครับเพราะว่าเรามีตัวเครื่องกรองนะครับ
คือ 1 บรรยากาศอากาศออกซิเจนที่ร่างกายที่อากาศที่กดทับร่างกายเราคือ
เหมือนตอนที่นักกีฬาเข้าไปใช่ไหมครับ
1 บรรยากาศ พอเราไปอยู่ในเครื่องนี้มันจะเพิ่มมาอีก 0.2 ซึ่งก็จะได้รับออกซิเจน ออกซิเจนที่ต่อเข้าไปเนี่ยเป็นออกซิเจนที่ผลิตจากเครื่องตรงด้านหลังเนี่ย ก็เขาผลิตออกมา 100% แต่ความเข้มข้นไม่ได้เยอะมาก ก็ต้องเข้าไปในเครื่องนี้แล้วก็อัดไป นักกีฬาก็จะได้รับออกซิเจนประมาณสัก 30-40% เองนะครับ ไม่ได้ถึง 100% ฉะนั้นก็เลยไม่ได้อันตรายอะไร ก็ ถ้าทำดีๆ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ปกติในทาง Hyperbaric Chamber เนี่ยเราใช้ตัวนี้ในการ transfer คนไข้มากกว่า เช่นนักดำน้ำได้รับบาดเจ็บ จากการดำน้ำขึ้นสู่ที่สูงเร็วเกินไปครับ
5% ออกซิเจน
ดำอยู่ลึกๆและขึ้นมาเร็วเกินไปแต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาลเราใช้ตัวนี้
นะครับช่วงนี้คือช่วงที่ต้องเริ่มเคลียร์หูแล้ว
ใส่เข้าไปแล้วเอาขึ้นรถแล้วก็เข้าโรงพยาบาลที่มี
ช่วงที่ความดันกำลังเข้าใกล้
Hyperbaric Chamber จริงๆ
ค่อยๆ 1ถึง
นะครับ
30นะครับ
ซึ่งการกีฬาก็มีนะครับ Hyperbaric Chamber จริงๆ ก็อยู่ข้างหลังนะ ก็ทำประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีครับ เพื่อที่จะ
ได้ไหม
เหมือนว่าได้ออกซิเจนที่มากขึ้น
ทนได้อยู่ใช่ไหมครับ
เอาออกซิเจนที่เข้มข้นมากขึ้นเนี่ยไปเป็นพลังงานในการซ่อมแซมส่วนที่ บาดเจ็บส่วนที่สึกหรอนะครับ ก็รอจนก็ถึง 4 psi ตัวนี้นะครับ
นะครับพอ
แต่ตัวเครื่องจะมีระบบ safety อยู่นะครับจะมีวาล์วปิด
ระยะเวลาในการใช้งานนะครับอยู่ที่ 30-45 นาทีครับ
วาล์วระบายอากาศอยู่ถ้า นักกีฬารู้สึกว่าเจ็บหูหรือว่าอึดอัดก็กดมันก็จะระบายออกได้เลยนะครับ
ก็จริงให้คนที่อยู่ข้างในครับเปิด เองก็ได้ครับเพราะว่าจะมีวาล์วแบบเนี้ยข้างใน
เนี่ยตรงนี้จะเป็นวาล์วระบายนะครับ
ลองหมุนเองดูได้นะครับถ้า รู้สึกว่าไม่โอเคกับ แบบนี้ เพราะว่าคนข้างในจะรู้สึกมากกว่า เนี่ยครับความดันเขาจะค่อยๆลดลง
ต้องค่อยๆปรับให้มันลดลงช้าๆเนาะเพราะมันเป็นอย่างที่นะครับวูบเดียว
ถ้าใครอยากทดสอบก็ ลองทดสอบดูนะครับ แต่อาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
เจ็บหูเลยครับ
อันนี้ก็ปลดแล้วครับเอาพอครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ผ่อนความดันออกนะครับ โอเคก็ลดลงมาจนเป็นปกติแล้วก็รูดซิปออกได้เลยครับ ก็ออกมาแล้ว
ยังหูอื้ออยู่ไหมตอนนี้
เป็นโมบายครับอาจารย์พกพาได้ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับอาจารย์ โอเค อันนี้เครื่องสุดท้ายละ เครื่อง Radio Frequency นี่เป็นเครื่องมือทางกายภาพบำบัดตัวใหม่นะครับ Radio Frequency นี่ก็คือ Electromagnetic นะครับ ก็คือ
มันก็ปล่อยคลื่นวิทยุเนาะ
เป็น Radio ก็คือคลื่นวิทยุนี่แหละที่เราฟัง FM AM นี่แหละ แต่มันมีความเข้มข้นที่สูงกว่า สามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดความร้อนในทิชชูที่เราต้องการรักษาได้ แต่เครื่องนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถปรับโหมดที่เป็น
มันจะขึ้นยังไงอะคะให้เป็นความรู้สึก ถ้า 1 แบบไม่ร้อนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
non thermal effect ก็คือเป็นเฉพาะกระแสไฟฟ้าได้นะครับก็
ถึง10 เหมือน
1ถึง 10
เลยสามารถใช้ในพวก acute injury ได้
แต่ถ้าเป็น acute เนี่ยเราจะไม่รู้สึก
acute ไม่รู้สึกเลย
ปกติเราจะไม่ใช้ความร้อนในคนไข้ที่บาดเจ็บใหม่ๆเพราะมันจะทำให้บวมมากขึ้นมันทำให้
อุ่นๆเลย แต่ตอนทำรู้สึกเจ็บไหมมันจะรู้สึกยุบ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 ไหม
ไม่นะคะ
ทิชชูมันหายช้าลง
จะเป็น feeling แบบอุ่นๆสบายๆเหมือนมีคนนวด
แต่เครื่องนี้ก็พอใช้ได้นะครับ
ไม่ได้เป็นรู้สึกเหมือนไฟช็อต
ไม่เหมือน
แต่เป้าหมายจริงๆแล้วเขาเอาไว้ในสำหรับพวก sub acute ก็คือระยะกึ่งเฉียบพลันจนถึง chronic มากกว่านะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะถามว่าเอ้ยเอารู้สึกแค่อุ่นสบายไม่ร้อนจนเกินไปนะอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าร้อนสุดก็คือ10
แต่เนื่องจากเวลาดูแลกีฬาที่บาดเจ็บใหม่ๆมีอยู่ 2 ตัวที่ใช้ได้แค่นั้น
อุ่นพอสบายก็คือประมาณ 5 เนาะ
5 6ประมาณเนี้ยค่ะ
เอง ก็คือเย็น แล้วก็เลเซอร์มีอยู่ 2ตัว
ก็ลด inflame ลด pain
หรือว่าเป็นอัลตราซาวด์ที่นักกายภาพใช้ก็ต้องเป็น
กระตุ้น healing process แล้วก็พวก
pulse mode non thermal ก็พอใช้ได้แต่ถ้าใช้ thermal เมื่อไหร่
คลายกล้ามเนื้อมันจะกระตุ้นพวก vaso
ใช้ความร้อนเมื่อไหร่
dilation
แทนที่จะหายก็อาจจะบวมมากขึ้น อันนี้เป็นข้อกังวลนะครับ
แล้วมันมีแบบ
อันนี้ข้อดีของเขาก็คือ กระแสไฟฟ้าที่เกิดจาก radio